กุ้งตัวใหญ่ๆเด้งๆพี่น้องสดๆ อืม แซ่บหลาย
ตำกุ้งสดจ้า วันนี้ใส่พริก ยี่สิบเม็ดจ้า ใส่ถั่วลงไปจ้า ใส่มะเขือเทศจ้า ใส่บักนาวสองซีกจ้า ใส่ชูรสตามใจจ้า ใส่น้ำมะขามเปียก ใส่น้ำปลา ใส่ปลาร้านัวๆแซ่บๆจ้า สุเละสุเละสุเละ ใส่เส้นบักหุ่ง เส้นบักละกอลงไปจ้า ยั่ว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 เลยจ้า ตามด้วยกุ้งสดๆจ้า คุเลียเข้ากันจ้า คุเลียคุเลียคุเลียจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้า น้ำลายแตกสวดสวดจ้าพี่น้อง เสร็จแล้วก็เทลงจวกโลดพี่น้องจ้า มาเด้อจ้า มาแซ่บๆนัวๆกับสาวเดือนจ้า
สวัสดีค่ะสาวเดือน ชาแนล จ้า มาพบมาพ้อกันคือเก่าพี่น้องจ้ามื้อนี้สาวเดือนได้ความแซ่บคือนี่พี่น้อง ตำกุ้งสดจ้ะส้มตำกุ้งสดเผ็ดๆเลยจ้ะอยากกินเผ็ดๆเลิกงานหน้าเมื่อยจ้ะเฮ็ดงานได้สี่มื้อแล้วพี่น้อง <laughs> ก็ม่วนอยู่จ้ะพี่น้องจ้าเนาะเฮ็ดเฮ็ดทำงานความสะอาดโรงแรมจ้ะเป็นแม่บ้านทำความสะอาด เนาะค่ะเนาะ สาวเดือนกินแกมกับข้าวปุ้นกับพี่น้องจ้าผักกาดแก้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะผักเซรีแล้วก็ อ่าผักกวางตุ้งแล้วก็ หมากกระเจี๊ยบจ้ะพี่น้องจ้า สาวเดือนไปเยี่ยมผู้ใดสาวขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อสาวเดือนทำงานเนาะค่ะเนาะ คือ <laughs> สิเข้าใจกันเนาะจ้ะคนทำงานสาวเดือนสิพยายามไปหาทุกคนจ้ะพี่น้องจ้า <laughs> เว้าหลายพี่น้องมา แก้เมื่อยพี่น้อง ส้มตำเผ็ดๆแก้เมื่อยกับสาวเดือนพี่น้องจ้ามา อืม อืม แซ่บจ้ะ ผักขาวน้ำผัก แบบ ก็แซ่บหลาย มากเนาะ คำใหญ่ กับสาวเด้อ แซ่บหลาย นี่ซ้ำ รสจัดมากเลยค่ะ เผ็ดแซ่บทำลายไส้มากเลย ไงเด้งๆพี่น้องสดๆ แซ่บหลาย อืม ขาวขอบคุณ ไป น้ำ แซ่บหลาย ก็มีงานเนาะ เผ็ด ทัดใจมากเลย เลิกงานมาเมื่อยๆต้องกินจังสิเจ้าแก้เมื่อยอือแซ่บ อืม สำลักก็พี่น้องบัด อืม อืม จับ คำใหญ่ตาสุดๆ ครับ หน่อย หน่อยก็พอ ใครคะ อืมสวัสดียัง กินยัง กินข้าวปะ มากี้ มากี้มาเหรอ อยากแต่งหน้า มากี้ไปไหน สวัสดีค่ะกันเลย
สวัสดีค่ะ
ก็อยากไปเห็นอยู่สวัสดีค่ะกัน ข้างไงคะทำไงคะ
สวัสดีค่ะ
ว่ามันสีแสบ ตุ่มตับ เอาเนี่ย เดี๋ยว นี่มือแม่เผ็ด เนาะเล่นกับป๊าป๊า
Qu'est-ce qu'elle fait, maman? Ah, elle mange. C'est bon?
เฮ้ย มือแม่เผ็ด อืม ก็ มันก็พอแบบ
Viens, petite.
Non, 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 je me maquille.
Avec moi, tu peux pas te maquiller, moi, je sais pas faire.
Mais si, je sais faire.
อยากแต่งหน้า
Non, allez, on va aller regarder. Non, non, viens, voilà. Moi, je sais faire beaucoup de choses, mais je sais pas me maquiller.
อยากแต่งหน้าขึ้นมาพี่น้อง มักกี้เหรอ ไข่น้ำเจ้าพี่น้อง เป็นวัด เป็นวัดที่หามือเลย อะไรวะสัน คือส้มตำนะ เผ็ดนัวครับ สุดยอดเลยค่ะ บุกินโดนอ่ะส้มตำกุ้งสด ไปวัดยังดีค่ะ เผ็ดจนหูอืบนะ อืม เผ็ดพี่น้อง <laughs> น้องขี้ตาอะไรแล้ว จะใจมาก ครับพร้อมพี่น้องแล้วแซ่บจ้ะ คือแบบบริกินโดนเลยนะ เป็นไรพี่น้อง ได้ เผ็ดไร ต้องเผ็ดต้องแซ่บ พี่น้อง เอาละพี่น้องจ๋าแซ่บแซ่บพี่น้องทั้งแซ่บทั้งเผ็ดเกลี้ยงถาดเลยจ้ะ <laughs> บริจัดโดนเลยจ้ะเผ็ดเผ็ดแซ่บแซ่บสิ เอาละพี่น้องจ๋าไปเยี่ยมผู้ใดศาสตร์สาวเดือนก็ขอโทษขออภัยเลยนะจ้ะเด้อขอบคุณทุกการรับชมจ้ะ มักกับกดแชร์กดไลค์เป็นกำลังใจสาวเดือนนะจ้ะ <laughs> พบกันคลิปหน้าพี่น้องจ๋าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ